แบะ
99คืนในป่ากลับมาอีกครั้งแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุแจงปางแล้วก็พี่กิต EVA Gamer นั่นเองค่ะ
แบะ
ครั้งนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับแบบ 99 Nights in the Forest ยาฮู
โอ้
โอ้โห แต่ละคนคือชุดจัดเต็มเกินไปปะแจงเป็นกวาง แล้วก็ตอนนี้สะพายกระเป๋าน้องไดโนด้วยนะคะ ไอ้ปางแกเป็นแพะเหรอ
แบะ
หน้าตาแกน่าเกลียดมากเลยเหมือนเอเลี่ยนอะ
น่ารักฉันว่ามันเหมือนตุ๊กตาดิอะฉันเลยชอบ
เอา
โอ้แล้วพี่กิตอะโอ้พี่กิตเป็นนกฮูก
นกฮูกฮะที่
นกฮูกที่หายสาบสูญ
หายสาบสูญไปแล้วไม่ยอมไม่มา
<chuckles> ครั้งนี้นะคะทุกคนเรา3คนเนี่ยจะมาสร้างสรรค์ผลงานใน map นี้กันนะคะ ครั้งที่แล้วแจงกับพี่กิตเนี่ยสร้างเซเว่นอีเลฟเว่นไปแล้ว แต่รอบนี้เนี่ยเราจะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น รอบนี้มีหลายคนขอแจงมาเยอะมากว่าพี่ครับสร้างโรงเรียนได้ไหมคะพี่คะสร้างโรงเรียนได้ไหมคะรอบนี้เราจะมาสร้างโรงเรียนกันนั่นเองค่ะยาฮู
โอ้ ยสุดยอด
โอ้ถนัดอยู่แล้วการสร้างอ่ะฉันพูดเลยนะถนัดมาก
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแกเป็น decorator ใช่ไหม ฉันจะเป็นเชฟ
เนี่ย
เพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าโซนอาหาร โรงอาหารอะไรเงี้ย cafeteria อะไรเงี้ย
อ๋อโรงอาหาร
แล้วก็พี่กิจก็จะเป็นนักล่านินจาเพื่อหาพวกเนื้อมาให้เรานั่นเองนะคะ
อืม
ตอนนี้นะคะแจงก็จะเป็นเชฟให้ เพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีโซน
โอเค
cafeteria ทำอาหารอะไรเงี้ย เราจะได้มีหลายๆเมนู ส่วนปรางเนี่ยเป็น
ใช่
decorator นะคะ แล้วก็พี่กิจนั้นเป็นนินจานั่นเองค่ะในการล่าเนื้อล่าของมาให้
ไม่ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแจงจะบอกว่าช่วงต้นเนี่ยด้วยความที่มันจะต้องหาของแล้วก็ต้องฟาร์มค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราทำทุกอย่างพร้อมเลยแล้วกันนะคะ
อืม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเล
กรุกรูกรุกรู
ย Let's go
ไปไปสร้างห้องสร้างห้อง
พี่รันมาพี่รันมา
A few moments later.
มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นวันที่ 60 ที่เราอยู่ท่ามกลางป่าแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองในการ
อ่าฮะ
ฟาร์มทุกอย่างมา ตอนนี้ขยายขอบเขตบ้านกว้างมากจนเกือบไปถึงโรงนาแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ้านของเราเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้ไปด้วย ซึ่งตรงนี้เราจะทำเป็นที่เก็บของนั่นเองค่ะ
ว้
พี่กิตสร้างไว้ส
อ่
าว
ร้างไว้
า
อะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำการสร้างบ้านนะคะ ซึ่งเราก็ซื้อบูปินบางส่วนมาเรียบร้อยแล้ว
หนู
แต่ว่าตังค์เราหมด
ในความคิดของหนูนะหนูว่าเราควรที่จะล้อมรั้วก่อนไหมเพราะโรงเรียนเนี่ยมันต้องเป็นพื้นที่ที่รั้วรอบขอบชิด
ไม่เหลือ อืม
ก็ล้อมก็ได้นะ แต่ว่า
เนี่ยไออันเนี้ยดีนะเนี่ยเอออันเนี้ยดีนะเนี่ยเอาไอ้ไม้แบบเนี้ยล้อมให้หมดเลยดีไหม
ไปเอาตังค์ก่อนไหม
ลง
ทำให้มันเป็นแบบเป็น
เรา
อย่าไปโดนนะตรงเนี้ย
โซน
อันนี้คือโซนซักผ้า
อะไรอ่ะ อ๋อโซนซักผ้าเนี่ยโอ้โห
ใช่
หยอดเหรียญมาหยอดเหรียญมา
ไอโซนซักผ้าหยอดเหรียญหยอดเหรียญได้
โอเคโอเคโอเค
อืม
อาจจะสนิมเขรอะนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันปะ
โอ้
อุ้ยกดผิด
ก่อนที่ นักเรียนจะมาที่โรงเรียนของเรา
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งโรงเรียนก่อนปะเราไปตรงนู้นกันดีกว่า ตรงโซนเพชร เราจะต้องไปฟาร์มเอาเหรียญนะคะทุกคนฮึบ
ขอเงินหน่อย
เปิดเลย
พร้อม
ฮะ
แป๊บนึงพี่กิตแอบไว้พี่กิตแอบไว้เอาปากกระบอกปืนแบบจ่อมาแป๊บนึงเรียกมันก่อนโอเคเดี๋ยวนะ1 2 3ฮึบออกลบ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 พี่กิตลบลบลบไอ้ปัง
เฮ้ยมันออกมามันออกมาเฮ้ย
โอ้ไอ้ปัง
คนเยอะนะมันมาคนเยอะมันมา
ไม่เมื่อกี้มันแหลมมันแหลมมันมีแหลม
มาดิ
แหลมเหรอแหลมเหรอแหลมเหรอ
โอเคสวยอยู่สวยอยู่อะเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ไรเฟิลไรเฟิล
ตาย
อืม
รอให้เพื่อนแจ๊ก่อนนะเพราะว่าเพื่อนต้องแจ๊ด้วยไม่งั้น
เพื่อนชาติ
ไอ้ปางเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้โอ๊ยไอ้ปาง
โอเค
ตีเลย
คือเอางี้ทุกคนเรามาฟังแผนกันก่อนนะ
อ่ะฮะ
คือไอ้ปางบอกว่าให้ฟังแผนก่อนปะโถ
โอเคมันตายแล้ว
ฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้เงินเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหรอ
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ามาข้างในเหรอ
เฮือ
จุ๊บแจงตาย
เออยังเศร้า
จะไปไหนอะ
ตาย
โอ้เพื่อนไม่ตั้งใจเล่นเลยนะ
บอกว่าให้ฟังก่อนโอ้โหกล้าพูดนะไอ้ปางแกหมั่นไส้ว่ะ
โอ้
<laughs>
กลับบ้านไปเลยปางไม่ต้องเอาแล้วตังค์อะ
อ่ะ
เฮ้ยแต่ฉันซื้อของถูกกว่าพวกแกนะ
คือ ช่างมันเถอะฉันไม่สนแหละ ฉันจะบอกว่าในสิ่งที่เราควรทำเว้ยคือเราอะอย่าวิ่งไปแบบนั้นเพราะว่าถ้าสมมติเราวิ่งไปแบบนั้นนะเพื่อนอะมันจะไม่ได้ของเข้าใจไหม
อุ้ย
อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
เอ้า <chuckles> โดน
ต้องรอให้เพื่อนตีก่อน นั่น
หมาโฉบครับ
ฉันตีให้ฉันตีให้
<coughs>
เจนจะตายอะตอนนี้เจนจะตาย
ฉันตีให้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 โอ้ยฉันจะตายฉันจะเจ็บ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 มาดิมา ตีแม่งเลย
ลากไปลากไปพี่กิตตื่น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 
อ๋อแบนเทจใช้กับตัวเองดีกว่า
อ๋อ ล่ะเราควรอยู่ข้างบนนี้
อ่ะเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
อย่าต้องให้เพื่อนได้แจ๊ะก่อนเนี่ยเอายิงพี่กิตยิง
อ่ะ
พี่ตีแล้วพี่ตีแล้ว ได้เงินได้เงิน
อุ้ยเป็นได้เลย
เดี๋ยวพี่ตีให้โป๊ะโป๊ะอ่ะมา
พี่แจงยิงพี่แจงยิงพี่แจงแกมี Morning Star ไม่ใช่หรอ
ก็ฉันคิดว่าฉัน
ฉันเอาให้แกแล้ว
จะหล่อยไงฉันไม่คิดว่าฉันจะต้องมานั่งตีมันให้มันตัวเองเสียเลือดเล่นขนาดเนี้ย
ทุบเลย ทุบมัน
ขึ้นมาทำอะไรจ้าข้างบนน่ะ
อุ้ยมันมาแล้ว
เออมาเหอะมา
นี่แน่
ตั้งมาแล้ว ตอนแรกกลัวเพื่อนไม่ได้ไงก็เลยแบบเออจะยิงทีนึงแล้วให้เพื่อนตีแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ปะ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 
สุดยอด
นี่แน่
โอเค
โอเค เออช่างมันเลยเอา Morning Star ทุบมันเอา Morning Star ทุบมัน
อียะ อุกะกะอีกะกะ
นี่คำเบ็ดตีมัน
อุกะกะ
ทุบมัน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 
อีกะ
เออ
เอาตังค์มา
อุกะ
ไถ
อุ้ยอุ้ยมันตีตูดฉันน่ะ
อู้จ้ะ
อู้กากา
อู้จะตาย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 
อี
ให้มันโดน Morning Star มาอีกดิมาอีกเอาเงินมาอีก
มาดิ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาดิ
โอ
อู้กากา
<coughs>
อี้กากา
เฮ้ยหีบแดงหีบแดงหีบแดงใครเปิดใครเปิด
ไอ้เบิร์ด
ก็เราเหมือนเป็นชนเผ่าแบบซาไกอะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ว้า
อะไรจ๊ะ
ว
จะได้อะไร
อะไร
ฮาชิปึงฮาชิปึง
หูยอันนี้โคตรดีอะ
ปุ้ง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 
ปืน
ปุ้งปุ้งปุ้ง
หู
ลูกซอง
ปุ้ง
ย ดีกว่า Morning Star อีกอะ
เอาไหมล่ะ
ฉันอยากได้บ้างขอไม่ฉันจะต้องขอให้ได้แบบพี่เจงขอให้ได้แบบพี่เจงขอให้
ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ากล่องแดง
มันได้
ได้แบบพี่เจ
มันไม่มีแล้วค่ะ
ง <gasps> ได้สร้อย
ได้เฉพาะกล่องแดงอะนะ
ไหนเราเปิดนี้ดิได้กี่เพชรอันนี้เป็นหีบเพชรนะเอาไว้ซื้อพวกอาชีพได้
ชอบมากอะหีบเพชรอะ ไป
ได้เพชร
ตอนนี้เรามีตังกันพอสมควรแล้วนะคะพร้อมกับการขุดคุ้ยซากโครงกระดูกอุ๊ยเข้ามา
นี่ ไอ้กวาง
ว้ายกวางกวาง
ข้างในก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ข้างนอกอะอยู่ข้างใน
กวางไม่หิวกวางไม่หิวกลับบ้านแล้ววิวโอ้โหที่บ้านมีคนป่ารอเราอยู่
ได้จ้า
ใช่เหรอเยอะเลยเหรอ
มาสิ
ใช่ไม่
เขาไม่ใช่คนป่าเขาเป็นนักเรียนเพราะเราสมัครเรียนพี่กิตแต่โรงเรียนยังไม่เปิดไงพี่กิตบอกเขาดิไอ้ปางบอกเขาดิว่าโรงเรียนเรายังไม่เปิดอะ
อ๋อ มานอนรอนักเรียนนอนรอนะฮะนักเรียนนอนรอนะครับ
ไม่รับคนป่า
เอาเราไม่เกี่ยงดิเรารับหมดค่ะแต่ว่าต้องลองเรียนเราเปิดก่อนนะคะคุณนักเรียน
นักเรียนรอก่อนนะครับนี่เข้าหัวไปเลยครับ
ใช่รอก่อนนะคะคุณนักเรียนเอาอันนี้ไม่มีทางออกว้ายดื้อๆๆๆๆๆว้ายดื้อๆๆๆๆๆๆ
แล้วก็ตกใจตื่นโอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ายิงครับคุณนักเรียนไม่มีมารยาทนะ
คุณนักเรียนไม่ดีนะคะอย่าทำแบบนั้นนะคะคุณนักเรียน
ไปเอาน้ำมันเติม
ถ้าคุณนักเรียนทำแบบนั้นเนี่ยจะโดนนะคะจะโดนเอาเข้ากองไฟค่ะเราจะทำการฌาปนกิจคุณนักเรียนเองนะคะคุณนักเรียนทุกคนใส่ไปเลย
ไม่ค่ะ
โอ้โห
ไอ้ปางเลิกตัดได้แล้วไม้มันเยอะเกินไปแล้ว
ทำไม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  ไม่เอาฉันชอบเดี๋ยวนะฉันว่ามันต้อง
เอางี้งั้น
ทำรั้วไง
แกไปตัดไอ้นี่แกไปตัดไม้มาใส่นี่ดีกว่าแกเลิกเอาไปใส่ไอ้นี่แหละโต๊ะคราฟนี่แหละแกมาใส่
ทำไมอ่ะ
มันจะดับอะดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันขอไปตั้ง teleport ที่ลาวาก่อนเดี๋ยวฉันกลับมา
โอเคได้
เพราะว่าฉันน่ะ จะต้องการกำจัดนักเรียนไม่ดี
อืมฉันใส่น้ำมันไปแทนแล้วกัน
นักเรียนไม่ดีที่นอนอยู่เหรอ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยฉันเจอเหมืองน้ำมันอยู่ที่เหมืองน้ำมันเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
แต่จะบอกว่าไอ้ตรงแคมป์ไฟตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งเป็นเสาธงนะคะพร้อมกับฝั่งตรงทางด้านที่เราวางบูปิเยอะๆเนี่ยเราจะทำเป็นห้องเรียนกัน แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับเวทีฉันว่าก็ได้อยู่แต่ว่าตอนที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้อง
อืม
craft มาเป็นกำแพงก่อนเพราะว่าห้องเรียนเนี่ยมันจะต้องมีกำแพงแล้วก็จะต้องวางเป็นกระดานดำด้วยเดี๋ยวทุกคนดูนะคะว่าเราจะทำกระดานดำแบบไหน
เดี๋ยวฉันกลับไปทำรั้วนะ
เอกระดานอยู่ไหนนะโบนฮุบ
คืออันเนี้ยฉันอาจจะต้องแบบว่าวางกำแพงหลบหลีกนิดนึงนะพี่แจงอาจจะเห็นว่ามันแบบไม่สวยแต่จริงๆแล้วมันสวยเข้าใจไหม
อืมโอเคเข้าใจอยู่
มันจะแบบเบี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่พื้นของมันต่างระดับอะฉันจะพยายามทำให้มันสวย
Bandage Med Kit ฉันหาของไม่เจอเนี่ย
<laughs>
ฉันเก็บของมาเยอะเกิน อันนี้กระถางต้นไม้แมกโนเลีย ปัง วางไว้ก่อน ปัง วางไว้ก่อน อันนั้นคืออะไรพี่กิต
พี่จะทำกระดานดำ
เออ สวยอะ แต่หน้าโต๊ะคุณครู เลิศ แล้วก็
อืม
อันเนี้ยก็คือโรงครัวใช่ไหม แต่ว่าเราจะทำตรงนี้เป็นโรงอาหาร
เหมือนจะมีคนบุกเลยเนาะ <chuckles>
อืม ใช่ ฉันก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกันนะ คล้ายกับว่าจะมีคนบุก
คล้ายต้องมนต์สะกดแบบนี้
นี่ อุ๊ย พี่กิตเลิศมาก สวยมาก 2 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่
โอ้ย
เอา99 วันพอดี
อุ๊ย อะไรอ้าว
เอา 99เหรอ
99วันแล้ว
<chuckles> ฟางยังนั่งโดนตีอยู่เลย
<laughs>
โอ้ย
<laughs>
ผีบ้า อันหนึ่งนะ
อุ๊ย น่ารักอะ อันนี้เป็นโซน พืชผักสวนครัวของเรานะคะ จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาช่วยกันปลูก เพราะว่าโรงครัวของเราจะต้องใช้พืชผักสวนครัวในการทำอาหาร แล้วก็อีลูกบาสเนี่ย ออกไปสิฉันไม่ชอบมัน
อืม
มันเด้ง
โอ้ย
มันมาอยู่ในลูกผัก พืชผักสวนครัวของฉัน ไป
เกือบเนียนเป็น
แกไม่ใช่
มัน
ฟักทอง
ฟักทองออกไปเออ
ไม่เนียนเหรอ
มันเนียนเป็นฟักทองอะ
มันไม่เหมือนเหรอ
เดี๋ยวเราจะทำโรงพละด้วย ไอ้ปาง เราต้องมีแป้นบาสเอามายังอะ
เอามาแล้วจะบอกแล้วว่าจะจกมาทั้งแมปแล้วอะ
เลิศ นี่ๆๆแป้นบาสเราจะทำตรงนี้ แป้นบาสเราจะทำตรงนี้ นี่ อุ๊ย มีนักเรียนนอนรอเลย เราออกมา แป้นบาสเราจะทำตรงโซนนี้
นักเรียนเรา
อุ๊ย แต่มันมี <tsk> พุ่มหญ้าดิพี่กิต
เอาพุ่มไม้อะทำไงอะ
ชีวิตของฉันเนี่ย
ตรงนี้แล้วกันอะ อยู่กับต้นพริก
มันอยู่กับการปลูกรั้วปลูกอะไรเนาะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอีเกีย ที่นี่
อันไหนอะ
เดี๋ยวนะ ฉันดูแป๊บ อุ๊ย ฉันมีคอนนี่นา งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาก็ได้โต๊ะอะ
เฮ้ย นี่พี่ปิ๊กเอาแป้นบาสวางไหนลูกแจง
แป้นบาสเหรอ เอาวางไว้ตรงนี้ พี่กิตตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เออ
พี่
ตรงนั้นแหละ พี่กิตตรงนั้นแหละ
แจงจะต้องเอาอัน
นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่นี่
เก้าอี้นักเรียนอะออกหน่อยนะเพราะว่า
นี่ อันนี้นอกเขต
อันเนี้ยมันจะไม่ใช่เขตเรา
นี่ต้องอยู่แถวนี้
อันไหน
ตรงเนี้ยมันจะกั้นรั้วไม่ได้
แป๊บนึงนะ ฉันกำลังวางเก้าอี้อยู่ ห้องเรียนสีแดงจะมีนักเรียนทั้งหมด 4 คนพอ ขี้เกียจหาโต๊ะ เรียบร้อย ปานักเรียนแดง แล้วก็นักเรียนดำนั้นจะมี 4 โต๊ะเหมือนกัน พี่กิตตอนนี้พี่กิตทำอะไรอยู่
มีรั้วหนาม
ว่าจะไปตกปลาเจลลี่ฟิชเนี่ย
<chuckles> พี่กิตเอาปลาปกติกลับมาด้วยนะ
พี่ไปวาง
เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรจะกินกันแล้ว
โอเค
เดี๋ยวขอทำอาหารก่อน เพราะว่าตอนนี้คิดว่ามันเสร็จแล้ว เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราตกแต่งทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วแล้วกันนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราทำบ้าน อุ๊ย แป๊บนึงปวดข้อมือ
โอ้
เราทำบ้านมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้แหละ ตอนนี้นะคะ โรงเรียนของเราเสร็จแล้
โอ้โรงเรียนเปิดแล้วครับ
ว คือคิดว่าโรงเรียนมันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนมันมีหลายห้องหลายโซนหลายแผนกหลายชั้นนะคะ ก็คือแบบเหมือนเอาทุกอย่างมารวมกันเลยให้มันเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอะ และตอนนี้เราทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะพามารีวิวกัน มาเราเริ่มที่ตรงไหนดีก่อนนะ เอาตรงนี้ก่อนละกัน ก่อนเข้าโรงเรียนเราจะเจอสวนใช่ไหม
นี่โซนอะไร
อันนี้ก็คือจะเป็นสวน่แบบ
ใช
โซนสันทนาการในการแบบว่านั่งเล่นคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแบบว่าโซนที่ทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ย พักผ่อนหย่อนใจได้ดีนะคะ
โอ้
มันคือ
แล้วก็
ดีดี
หย่อมมันคือหย่อมมัน
กระปรี้กระเปร่ามากๆ
คือ
คือหย่อม
เออ หย่อมหนึ่งหย่อมหนึ่ง
สวนหย่อม แล้วข้างนี้อะไรอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ
สวนหย่อม มาตรงนี้มาตรงนี้
อันนี้เป็นที่เก็บของพยาบาลห้องพยาบาลไง
<clears throat> อ๋อ
คืออาจจะเห็นว่ามันมีแค่นี้ เพราะว่าของพยาบาลพวกนี้เราใช้หมดแล้วค่ะเรา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตายกันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่นั่ง เราสามารถมานั่งรอคุณหมอเรียกได้นะคะ ส่วนตรงนี้
อืม
เครื่องสแกน
ที่วาร์ป teleport เราสแกนสมองอยู่ตรง
ไป
อ้าว
นี้ค่ะอ้าว
ตรงนี้คือไปนี่ค่ะไปที่สระว่ายน้ำโรงเรียน
เออแล้วก็
ลองไปสิพี่แจง
โอเคกลับมาแล้วครับ
ไม่เอา
<chuckles>
<laughs> เดินกลับมาไม่ได้ มาเรามาดูตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนห้องเก็บของเนาะ
นี่
เป็นการเก็บของต่างๆนะคะแล้วก็
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้ฉันชอบมากเลยอะ อันนี้คือจะเป็นที่นอนอยู่หลังโรงเรียนเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดินออกมาเนี่
อ่าน้อยดีน้อยดี
หอพักหอพัก
ยเราจะเจอกับนี่
ห้องซักผ้า
โซนซักผ้า อุ๊ย ระวังระวังนะ
อุ้ยชอบ
เสื้อทำ
ไปมาค่ะทุกคนมีใครปวดอึ
จังเลย
ขยับเลย
ไหม นี่
อ๋อ เนี่ย แล้วก็เข้าน้ำกันได้ที่ตรงนี
ห้องน้ำค่ะฉันทำเองเลย
้ ห้องน้ำที่เรามี 2ห้องนะ เดี๋ยวอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะทุกคน
ครับ
เป็นสองจุดในโรงเรียน
ก็ แล้วก็มีสระบัวตรงนี้ เราสามารถมาล้างก้นได้ตรงนี้นะคะ
อ๋อเสร็จปุ๊บเดินเดินแบบยองแยงยองแยงยองแยงมาปุ๊บมา
ใช่ค่ะ
ใช่ๆ
ล้างตรงนี้
ตรงนี้เลย
แล้วเราก็เช็ดตรงนี้ เช็ดตรงนี้เช็ดตรง
อ๋อโอเค
ถูก
นี้
โอเคนี้
ต้อง
อ๋อถือว่าให้อาหารปลานะ
ตรงนี้ห้องเก็บของ
ไม่ แต่จะบอกว่า คือส้วมของเราอะ นอกจากเราล้างใช่ไหม คือตรงนี้เนี่ยมันยังดีนะ
อืม
ตรงที่ว่าอันเนี้ยมัน
บ่อเกรอะ
มาอีกแล้ว
มันคือบ่อเกรอะอันนี้มันคือบ่อเกรอะ
เออไม่ มันสามารถรีไซเคิลน้ำได้นะคะ ก็คือแบบว่าเอาน้ำมาทำให้มันสะอาด แล้วก็เอากลับไปใช้ได้นั่นเองค่ะไม่ต้อง
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
ห่วงเลยนะคะเรื่องสุขอนามัยสกปรกแน่นอนค่ะ ตรงนี้คือห้องเก็บของ ซึ่งไม่มีของให้เก็บแล้ว เพราะว่าใช้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมารีวิวกันต่อที่โรงอาหารแล้วกันนะ คืนนี้ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ นี่ไม่ต้องอัด เดี๋ยวค่อยกดข้ามมัน
อืมขออนุญาตตีนักเรียนก่อนนะฮะ
เฮ้ย อัดไปเลยก็ได้ อัดไปเลยก็ได้ 1 2 3 เดี๋ยวบอกนักเรียนมาสมัครเรียน
โอ้พี่แจง
ฮะ
โรงเรียนของเราเนี่ยแป๊บเดียวก็มีคนอยากจะมาเข้าเรียนมากมาย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้
โรงเรียนของเรามันดีเสียขนาดนี้เนี่ยทำไมเขาถึงจะไม่อยากเข้ากันล่ะ
ยังรีวิวไม่เสร็จเลย
แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนของเรา
ไม่แต่กวางเนี่ย
อุ๊ย ไอ้กวางนี่อะไรเนี่ย
กวางก็อยากมา
ขอเข้าเรียนด้วยครับ ไม่ให้เข้าค่ะ ไม่ถึงเวลาเนาะ ไป ๆ ๆ ๆ นี่แน่ มันไปแล้วมันกลัวฉัน
เว้ย
ฉันเป็นครูที่ดุนะบอกให้
นักเรียน
นี่ไงครูถือลูกตุ้ม
เข้ามาเต็มเลย
อะไร อันนี้คือนักเรียนเกเรหรือเปล่าคะ จะยกพวกตีกันเหรอ ในโรงเรียนนี้ทำไม่ได้นะคะ นักเรียนออกไปเลยค่ะนี่อุ๊ย
ห้ามตีกันค่ะห้ามตีกันเนาะ
เขาเอาตังค์มาจ่ายค่าสมัครด้วยอะไอ้ปาง สงสัยเขาจะแบบอยากเรียนที่โรงเรียนเรามาก
ถือว่าเป็นเด็กดีปะ
ดีสุดๆ
<chuckles>
ไหนดูดิ แถวนี้มีหรือ
ไหนมี
มีไหมมีไหม
เปล่า
อยู่ไอห้องอาหารห้องอาหาร
ห้องอาหารอีกแล้วเหรอไหนห้องอาหารดูซิดื้อเหรอคะคุณนักเรียน
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงฉลามอ่ะตรงฉลามสุกอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน
อ๋อนี่ แอบ แอบกินเหรอ
จะมาเรียนที่นี่ต้องเสียตังค์นะคะเรียนฟรีไม่ได้นะคะอันนี้นักเรียนเขาแบบนั่งกันอยู่ดีๆเนาะ
อืม
อย่านะคะ
อืม
ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์การเข้าสมัครโรงเรียนนี้เราจะไม่อนุญาตให้คุณเรียนนะ เราตรวจตาดูซิตอนนี้มีนักเรียนพยายามจะมาทำร้ายนักเรียนของโรงเรียนเรา
<coughs> มีอีกไหม
นักเรียนมันพยายามกินฉลามอ่ะ
มีอีกไหม
โอเคครบแล้วครับผมไม่มีแหละ
โอ้
ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่เราจะปลูกพืชผักสวนครัวให้นักเรียนน่ะเข้ามาปลูกกันเพราะว่า
วิ
เราไม่อยากเสียตังค์ในการสั่งซื้อวัตถุดิบนะคะเราจะต้องปลูกจากปุ๋ยหมักของเด็กนักเรียนโรงเรียนเราเท่านั้น
อันนี้พืชด้วยเหรอครับ
นี่เลย
มันอยู่หลังห้องน้ำพอดีไง
ใช่ครับอันนี้ก็พืชเขาเรียกว่าพืชเค้ก
พืชเค้ก
น่า
เออ
นะโอ้
รักมากเลยอ่ะต้นเค้กอ่ะ
อยู่หลังห้องน้ำพอดี ก็คือห้องน้ำปล่อยปุ๊บก็คือเข้านี่เลยแล้วก็โอ้โฮดู
โห
ใช
ดิมันเติบโตเจริญเติบโตงอกงามได้ดีเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราจะไม่มีคำว่าอดอยากแน่นอนนะคะมาดูตรงโซนนี้บ้างอันนี้
่
proud to present มากเพราะว่านี่เป็นคนโซนของฉันนี่แกลองเป็นนักเรียนไหมสวัสดีค่ะคุณนักเรียนไม่ทราบว่าจะกินอะไรดีคะ
อ่าขอสเต็กครับ
ขอขยะกินหน่อยค่ะอ๋อไม่ใช่
อ้าว
ขยะขยะที่นี่ไม่มีค่ะ เอาเมนูอื่นได้ไหมคะ
อ๋อไม่มีเวสฟู้ดไม่มีเวสฟู้ด
ใช่ค่ะไม่มีค่ะอางั้นไอ้ปางเอานี่ไปกินค่ะนี่น่าจะอิ่มพี่กิตเอาอะไรคะ
อู้ฉลาม
อุ๊ยนี่ครับสเต็กครับเวฟเข้าเวฟเข้าเวฟ อ้าว
เข้าเวฟเลยครับระวังนะคะเครื่องไมโครเวฟไม่ค่อยดีค่ะ
นี่ค่ะหนูกิน
นี่ครับ
นี่
ฉลามเลยอร่อยมากอ่ะ
อยากกินสตูไหมคะนักเรียนอะ ไอ้ปังเอาสตูใช่ไหมอาเอาไปเอาไปอานี่ค่ะสตูนะคะเอาไปเลยค่ะ
เอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะ
เรียบร้อยพี่กินเอา
โอ้ยน่ากิน
อ่ะ
สตูปลาไหมสตูปลา
น่ะ
เอามามาครับ
สตูปลาอร่อยนะคะโอเคนี่เอาสตูปลาไปอาพี่กิตอะ
พี่กิต
นี่สตู
ฮึบ
พี่กิต
ปลา
ป้า
ไป
นี่
แม่ครัวนี่เขาใจดีเนาะวันนี้เขาให้ข้าวเราเยอะเจียวปกติเนี่ยป้าแม่ครัวไม่ค่อยให้ข้าวเราเท่าไหร่ให้กินแต่
ไปไปไปนั่งนั่งกินนั่งกินนั่งกิน
ปกติไม่ให้ข้าวให้กินแต่เนื้อยังจะบ่นอีกไอ้เด็กคนนี้นี่เดี๋ยวไม่ให้กินซะเลย
แกลบ อุ้ยป้าแม่ครัวดุมาก
นี่นั่งกินนั่งกิน
มานั่งกินข้าวป้าแม่ครัวมากินข้าวด้วยกันเร็ว
ป้าไม่ควรไม่อยู่หรอกค่ะตอนนี้น้องจุ๊บอยู่แทนค่ะ
มาแล้วพี่แจมากินข้าวด้วยกัน
ได้เลยแป๊บหนึ่งนะฉันดูก่อนว่าฉันกินอะไรดีเออมีสเต็กอยู่ใต้ตู้เย็นแต่ว่าหยิบไม่ได้อืมกินอันนี้ก็ได้ โอเคมาๆๆฉันกินข้าวแล้วโอเค
ไหนข้าวเธออ่ะ
นี่ไง
กินข้าวแล้วนะทุกคนนมมือพนม
<chuckles>
Itadakimasu
มือ มั่ว
มวบ
ข้าวทุกจาน
เอากินแล้วอะ
อาหารทุก
อ้าว
อ่ะกินแล้วก็ได้ไม่ท้องก็ได้อ่ะไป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 
แป๊บหนึ่งนะฉันขออ่านหนังสือสอบแป๊บช่วงนี้แบบต้องอ่านหนังสืออะสิ
โอ้ฝนตกด้วย
โอ๊ยแย่มากเลยอะช่วงนี้แบบครูก็ดุต้องอ่านหนังสือสอบด้วยนะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวโทษนะคันหลังวะ ขอเกาหลังแป๊บนึง
อะไร
ไม่เกาหลังอะ
<chuckles> พี่กิตช่วยมัน
เอาเนี่ย
โอ้
เกาดิ
โอ้พี่กิคันหลังเนาะ
<chuckles> อันนี้เนี่ยก็คือ
เออพี่กิเกาหน่อยโอ้สบายสบาย
Cafeteria นะคะถ้าสมมุติจะกินข้าวเนี่ยมาเอาที่ครัวตรงนี้เนาะนี่เวลาการ
อ๋อ
อืม
เดินนะพอเราเดินเข้ามาใช่ไหมเดินเข้ามาเจอครัวครัวปุ๊บเอาอาหารจากป้าพออาหารจากป้า
อ่า
อืม
เสร็จเข้ามาตรงนี้แล้วก็มานั่งกินมันเป็นอะไรที่มันน่ารักมากเลยอะ
ดีนะอันเนี้ยดีแล้วก็
อืม
ใช่
สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำทางนี้ได้เลยดิดูเห็นปะมันทะลุกัน
ใช่จะเก็บของตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำอุ๊ย
อ๋อ อุ๊ย
อืม
หัวเกือบแตกเลยไหมล่ะ
อุ๊ย ปุ๋ยชีวภาพเสร็จแล้ว
เออ ใส่ปุ๋ยก่อน Yes ต่อไปสิ นี่ อันนี้เป็นห้องเรียนที่เราโคตรที่จะ proud to present มาก ๆ เพราะว่าตอนนี้นักเรียนเกินห้อง
อุ้ย
นักเรียนเกินห้อง
นักเรียน
โรงเรียนที่หนึ่ง
เอาไปสิ เอาไปสิ
นักเรียนนั่งนักเรียนมานั่งนี้
เนี่ยไปนอนนู่น
นี่แล้วดู
เออ
มานอนนอนมุมม่วงนอนมุมม่วง อุ้ย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
คุณครู
ยินดีต้อนรับ นักเรียนทุกคนเข้าสู่คลาสของครูจุ๊บนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนตอบคำถามบนกระดานนี้ได้ไหมเอ่ย
ครูจูบ
2คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กหญิงปราง
เท่ากับเต้นค่ะ
โดนทำโทษค่ะ ไปวิ่งรอบสนาม 60 รอบค่ะ เด็กชายกิต
เหรอ
ตอบได้ไหมคะ
2คูณ2 2 2 4
2คูณ2เท่ากับอะไรเอ่ย คุณไม่เห็นเหรอคะบนกระดานเนี่ยฉันก็เขียนอยู่
อ๋อ
2 คูณ2เท่ากับอะไรเอ่ย
อ้าว
คุณไปวิ่งพอกับเด็กหญิงปรางเลยค่ะ 60 รอบ
อันนั้นคือคำตอบเหรอครับนะ
โหวิ่งจนผอมเลยอะหน้าตอบเลย
ใช่ อ้าวเนี่ยก็เขียนคำตอบอยู่ให้เนี่ย 2คูณ2เท่ากับอะไรเอ่ย
อ๋อ
ยังจะบอกว่า 4 อีก เอาใหม่ 2คูณ2เท่ากับอะไรคะนักเรียน
อะไรเอ่ย
อะไรเอ
เออ นั่น่แหละแค่นั้นแหละ
ย
เจ๊ง โรงเรียนเนี้ยไม่ต้องเรียนหรอก <chuckles> นักเรียนโง่หมดแล้ว
<chuckles>
นี่ แล้วดูตรงนี้ไอ้ปางเอาส้วมมานะคะ ตอนแรกแจงทำส้วมให้ดูใช่ไหม แต่ว่าคือมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าชักโครกนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาออกมาได้ด้วยการใช้ค้อน
อืม
เราก็เพิ่งรู้ไง แล้วก็เอาออกมาแล้วก็มาทำเป็นส้วมนะคะ แล้วก็
มันมีหลายแบบมันมีหลายแบบมันมีทั้ง
ว้าว
ด้วยความที่
แบบพุ่ม <chuckles>
แบบพุ่มก็ได้ ไม่ แต่จริงๆแล้วพุ่มอะ เรานั่ง เข้าตรงนี้ใช่ไหม พอเรานั่งเข้าตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราแบบ มันไม่มีที่เช็ดไง
อ่า
เพราะน้ำเข้าไม่ถึง เราเอามาเลียด
ฮะ
แล้วเราก็มีแบบนี้
รูด <chuckles>
มันรู้
สำหรับแบบว่า
อืม
เหมือนแบบนาจาอะไรแบบเนี้ยดอกบัวเข้าได้หมด
หรือว่าจะนั่งตรงนี้นี่นั่งแบบนี้ นี่ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอายใช่เปล่า คืออันอื่นน่ะมันจะเปิดโล่ง ถ้าเราอายเรามาอันนี้ แล้วเราก็หันหลังไงเราก็
<coughs>
หันหลังหันหลังไม่มีใครเห็นหรือจะไปข้า
ไม่เห็นใครแล้ว <laughs>
อ๋อ
งหลังนี้ก็ได้นี่ไปได้หมดเลย
เออแล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ไม่มีคนเก็บอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ซึมไปเอง
เป็นอิสระเป็นอิสระ
นี่แล้วก็อันนี้อีกห้องหนึ่ง อันนี้ไอ้ปาล์มเป็นคนทำ แต่ว่าโต๊ะเนี่ย ก็คือแบบหาไม่ได้จริง ๆ นะคะ โต๊ะนักเรียนเราก็เลยต้องใช้โต๊ะนี้ไปก่อน
ต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเรียนกันหนักแล้วก็มีการวิจัยมีการเลี้ยงกระต่ายด้วยมาดูตรงห้องมุมห้องได้เลย
อืม
อุ้ยกระต่าย
มีทั้งหนังสือและกระต่าย นักเรียนก็คือตั้งใจ
<laughs>
เอ้าพี่กีด ตายเลยนักเรียนอุตส่าห์
<chuckles>
ไม่
ตั้งใจเลี้ยง
jubjangยิงถ้าเกิดพี่ยิงมันจะสุก
<chuckles> อะไรเนี่ย นักเรียนคนนี้เนี่ยมันมานอนอะไรตรงนี้
โอ้
นี่นั่งดี ๆ นี่
เออนั่งดีๆเก่งมากเก่งมาก
เออนั่งดี ๆ นะ ตรงนี้ก็คือแบบว่าพอนักเรียนเรียนเสร็จ ใช่ไหม แล้วก็แบบมาสามารถมานั่งคุยกันตรงนี้ได้เนาะ เผื่อแบบอยากคุยอยากอะไรอย่างงี้ ตรงนี้
อืม
อ่า
สวยมากนะ ชอบมากเลยโซนเนี้ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
โอ้ห้องประชุม
ห้องประชุมเหรอ
อ๋อ ห้องประชุมนี้มีนักเรียนแอบนอนด้วยนะ
ประชุมผู้ปกครอง
นี่
อืม
ก็คือว่าด้วยเรื่องของการที่เด็กหายไปภายในบริเวณโรงเรียนของเรา
แต่จริง ๆ แล้วมันควรตั้งเก้าอี้มาทางฝั่งนี้ไหม?
ไม่เป็นไร เพราะเราจะ
เออแล้วหน้าแบบมองใครก่อนตอนเนี้ยมองใคร
ดูโปรเจคเตอร์นี่เราดูโปรเจคเตอร์นี่
<chuckles>
ว่าเป็นโปรเจคเตอร์
แล้วตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเสาฉลามเนี่ยจริงๆแล้วเราอะอยากทำให้มันเป็นธงนะคะทุกคนแต่ว่า
เขาสลาม
คือมันธงไม่ได้ไงเพราะว่ามันแบบมันหาธงไม่ได้เลยวันนี้
อืม
ใช่ครับ
มันไม่ขายธงเลยสักรอบเดียวเราก็เลยต้องเอาเป็นเสาฉลามแทนธงไปก่อนนะคะเวลานักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ยก็ต้องแบบนี่มาเคารพธงชาติตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครบฉลาม
เสร็จแล้วปุ๊บมาตรงนี้ดีกว่าอันนี้เนี่ยปาล์มเป็นคนเอามานะคะเป็นแป้นบาสบาสเกตบอล
อืม
โอเค
เด้งเด้งเด้ง
ชุดดิ ชุดพี่กินชุดชุดนั่นแหละชุดเลย
ฮึบ
นั่นชุดนักเรียน
ชูด
ชุดบาสเกตบอลแหละ แป๊บนึงนะขอชูตแป๊บเด้ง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 
นี่เรามีสนามบอลจริงๆด้วยนะเนี่ยเห็นปะเป็นแบบปูยางเอาไว้ให้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันชูตได้ว่ะมันชูตได้จริง
เป็นไงไหม
พี่กิตก็ชุดเหมือนกัน
นี่เป็นไงเป็นไง
รึง
ฉันชูตได้1แต้ม โอ้โฮโรงเรียนของเรานี่มันดีมากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน
เก่งมาก
perfect สุดๆเลยอะถึงแม้ว่ามัน
พี่ก็ได้หนึ่งแต้ม
ยัง
จะดูกระจัดกระจายนิดหนึ่งอะไร
มันยังไม่หมด
อะไรมีอะไรอีกอะ
มีห้อง เรียนออกแบบเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ห้องเรียน
ว้าย
ชีวะผ่าตัดแกดูมีปลาฉลามแล้วมีมีดด้วยเห็นปะ
อ๋อผ่าตัดสนาม
เขาวางมีดเอาไว้ให้นักเรียนด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
ฉันลืมอะฉันจะ
เอาสุกเลย
อ้าวอ้าวสุกเลย
<chuckles> คือฉันพยายามจะ
นี่
ให้มันแบบตรงๆอะ <chuckles>
ไม่เป็นไร
มันสุกแล้วอะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าวิชาเต็นตศึกษา
ก็คือเขาผ่าไง โซนทำโทษ เต็นท์ตาศึกษา
<chuckles>
เต็นท์ศึกษา
ก็ใครที่แบบว่า
วิชาแล้ว
วิชาตัวร่อนในป่าเพราะเราอยู่ในป่าไง
<chuckles>
ถูกไหม
ใช่
เราก็ต้องเรียนตรงนี้
แล้วก็ต้องมาเรียนวิชาเต็นท์ตรงนี้ขอโทษนะอย่าให้ไอ้ปางได้ถือแบบ Chainsaw มันถือเลื่อยแล้วเลื่อยหมดป่าเลยให้ตายเหอะดูดิ
ทำไมไม่เห็นไม่เป็นไรเลยฉันชอบด้วย
อุ๊ย กวางหิวมากคืนนี้แสดงว่ากวางมันต้องการที่จะมาเรียนที่โรงเรียนของเราแน่นอนอุ๊ยชอบมากเลยอะมันสวยมากโอเคค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโรงเรียนของเราในครั้งนี้สวยไหมคะถ้าสมมุติว่ามี10คะแนนเพื่อนๆจะให้กี่คะแนนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ดูดี ให้เถอะให้เถอะ
เอออันนี้ทำนานจริงแบบ3ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะแทบตายอะก็เอาเป็น
ยกมือ
อืม
ว่านะคะครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงพี่กิตกับพี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะครั้งหน้าใครอยากให้สร้างอะไรหรือทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันนะคะสำหรับครั้งนี้พวกเรา3คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบ
บาย
โอ
าย It's raining taco.
้ จบสักที โอเค